ตอนนี้เรามาซื้อปืนซีดน้ำเพื่อจะไปต่อสู้กับ oh. มันมีช่วงนี้มันช่วงปีใหม่จะไปซีดน้ำไปเล่นสงการแบบมวนๆได้ปืนมาแล้วเป็นปืนซีดน้ำปืนคกใ่ายที่สุดมีสายพายพร้อมไปเลยตอนนี้ เติมน้ำยาน้ำมันน้ำเติมลูกปืนเข้าไปเป็นลูกปืนน้ำเนาะอะไรไปต่อสู้กับกัจเจ้าอ่าเต็ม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 ปิดเต็มไหมถกะโอ้น้ำก็เย็นดีเลยอ่ะดีดีอ่ะดีดีอือมาสักลูกเดี๋ยวเดี่ยใหญ่สี่ใช่ไห ตอนนี้ลองเลยดิยังเสียเลยลูกเฮ้ยวันนี้เอาชิพา ตนไปเบิ่งการเล่นน้ำแค่ทางตัวนะไปดีดีมาเลยดูเของเจ้าให่ด yeah, ีเลยดีเลยเฮ้ยนี่นี่นี่เล่นเลยจะซีซีหน้าเยยเร่ต้องซีซีน้าเข้าใจปะ ไปบนน้ำไหลายเลยผมต้องซีเซนาเข้าใจปบวะอ่ะดีเบอร์น <y> ั่นให้เลยเลยๆเลยอันนี้ให้เยอะเลยเลยนี่จะดตัวสู้ว้าสู้ว้า ตอนนี้มาแหงแล้วเฮ้ยโอ้ยเอ้ยเฮยเฮ้ยตอนนี้โอ้น้ำก้อนดีน้ำก้อนนีนะ้เยอน้ำก้อนเล่ส่วนนี้เฮ้ยยอดด้วยอดางพอล้างล่ะพ่อ แล้วไหนองโอเคโอเคใช่ฮะหาหาสูบให้หลังหชื่อม okay. okay. ันเ hey, oh. ินน้ำน้ำโอเคบ้าโอเคทำน้วๆนาวหวาวชีดมาชิดแบบชีดเลยสูบวะ บมกวเา็ะมือน้ำส่องแก้วแล้วกันดีเย็นผมมีน้ำว่ะเมนผมมีน้ำเบี้ยเขาเจ้าหมดมีน้ำเบย่อหด้สิบไปไปก่อเปไปเี้ยอีกบอลเลยเปียกอีกบ่ลเลยเอามาให้ บ้านเลาะบ้านมืโอนี้เลาะบ้านเลาะบ้านพดส่งพดน้ำตอนนี้หนาวชื่อน้ำพดทธซื้อวอได้น้ำนั่นนะที่ไปเอาเลิปตากันเอาดิเอ๊เอาอยู่ทั้ง

น้ำก้อนนะเออเขาใส่น้ำก้อนมันยินเด็กนคนเลยเลยเนี่ยส่งคำล้อ่ะเฮ้เด็กนี่นะโอ้โหชิบหายเลย หลังจากไปเที่ยวหดน้ำมาแล้วเขามากินพิซซ่าบ่ะนี่กินพิซซ่าน้ำผู้าสาวผู้สาวนี่มากินยังนี่กินตำบ่มาสองพนบ่ะนี่โอ้บ่ได้มายังแฟนบ่บ่มีแฟนผมมีแฟน,มมแฟนโอ้ <c oughs> ไปเมื่อกี้นี่พอดีไปอาบน้ำเย็นยังบ่ทันได้กินป่ะโอ้บ้านอยู่อสศยอยู่นี่นบ่อยู่ อ๋อบ้านยังกะเบียงคำเบียงคำไปใกล้นี่เนาะอันนี้เด้อบ,บ้านเบียงคำก็สาวงามเด็ดคนเด้ออันน่ะอยู่บ้านเบียงคำมันทั้งสองเลยคนมากินตำตำ,นนตำอย่างนี้นีน่มีตำอย่างไหนตำเส้นตำตำอย่างตำอย่างกงามีหมดเลยเ<ๆ>ดีๆๆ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 ๋ยวเดี๋ยวมาแล้วมาอันนี้ตำม่วงปะตำกะลีเออตำกะลีโอ้ รีวิวเลยเนาะรีวิวเลยนี่คือตามทะเลน้องคนสั่งมากินสองคนนี่มดวะเนี้ยมดอยู่หิวนะไปเที่ยวใส่มาเนี่ยไงฮะยิ่งใส่ตู๊บโอ้มีตู๊บคนหลายบ่เย็นี้ก็มีบ่เขามีลำวงมีอีกย่างบะไล่กูเหี้ยบอไปเปิดตู้ซืิอๆแม่ว่าเขาไปนั่งลิ้นชมวิวน้ำมันยจะแดงเนาะมันจะแดง ซื้อยังนี่คุณนี่ซื้อยังบ้างไหนบ้างไหนบ้าเนี่ยซื้อแก้วซื้อแก้วตาเอาบัวเป็ดแก้มแก้มหรือแก้วแก้วซื้อแก้วกล่าวแก้วเลยแก้วไปช่างเลยพี่สาเอาตอนไหนเอาแล้วคุณนี่เด็กซื้อจันซื้อจันบะจันไทยอืมจันเนาะโอเคกินเลยน้องเอาเลยรีวิวให้กินแซ่บเอออยากขาดายเลยติดตามนี่ช่องคนบ้านบ้านยูทูบ เราจะเห็นเมื่อกี้นี่ไปเลาะบ้านมาให้กัเจ้าหดเพื่อไปถ่ายคุณอยากเจอไหมคะอยากเจอปะเอาหน่อยนึ่งปะเย็นไหมเย็นแล้วเย็บปะเนี่ย <c oughs> เอามาเม <c oughs> บ้างวันนี้เอาเลาะมาเอาต้องมากินพิซซ่าอยู่ที่ห,าาาหาา้านพิซซ่าอยังไงห้านงยังเบิ่งซื้อก่อนซื้อห้านงยังจันทร์สุกนี่หันโอ้มาเจอกับอิวอ้อยอันนี้วิธีการอิ่วอ้อยเพื่อนๆจะซือเพื่อนต้องเหล่าอ้อยก่อนเนาะ อ้อยนี่เราสะอาดแล้วหลังจากนั้นเพิ่งก็เอามาใส่เครื่องเครื่องตัวนี้เป็น,นเครื่องปั้นน้ำอ้อยนะเออเพราะว่าเขาจะได้น้ำอ้อยสุดๆแบบนี้เลยเด้อโอ้คือว่าน้ำอ้อยนี่หวานในน้ำอ้อยนี่ <c oughs> ดิบนเด็นอันนี้นเนี่พี่บนมันออกนะจีพี่นี่เครื่องนี้ยางพรเนี่ยเอาน้ำก้อนใส่แล้วกาน้ำน้าบีบใส่้วก็น้ำอ้อยใส่แซฟหวานในนึ่งส้มสุ่ม ัดกันพี่แม่ค้าคนกันแม่ค้าห้านี่ใจดีเด้อเพิ่นขายให้แต่คนซื้อบนวะใครบนซื้อก็บคขาย<อ>นะแม,ม่นวะ<อ>ขายให้แต่คนซื้อบใครบปซื้อเอแม่่นยางคนซื้อคนขายแม่นวะเออว่าวทีไอ้คนนี้ซำซำนะโอ้อดิพิซาพิซ่าวะเนีนยอนอันเดียวกันดิอันเดียวกันอ๋อแม่ค้าคนอันสองไอ้น้องสองไอ้น้อง ชื่อบ่ชื่อฮั่นสมไอ้น้องผู้ใดไอ้น้องผู้ใดเอ้ยเต้เอ้ยน้องชายโอ้ยน้องชายป๋อเอาเอาเอาไปกายไปไปมาอยู่ต้นหน้าวัดพระเจ้าสิงค์คำทั้งหน้าวัดแทั้งหลังวะทั้งข้างเนาะทั้งหน้าเขาอาหารตามสั่งเนาะเด็ดเด็ดเด็ดถ้าไปเดี๋ยวจะไปรีวิวไปถ่ายให้ เอามาเมืองหลาตามาเมืองหลามาทานอาหารส่งส่งไอ้น้องเสองไอ้น้องคุณยิงคุณชายสำไมดีเออแล้วก็มาแวะได้เนาะทางจา้งเฮาไปกราบพระไปไหว้พระขอพร,พรจากพระเจ้าสิงห์คำแล้วก็ลงมาทานอาหารเลยว่ากินข้าวตามสั่งนี่นี่ตำแม่นี่น้ำนี่อ่ะอบบทุกยอย่างตามสั่งเลย<อ>นนเพ<อ>ื่อนว่ามาอุ่นุนได้เด้อเออจะได้เฮามาอุ่นุนเพื่อนพิซซ่าคนขายพิซซ่า จะไปกินทุ่งซาแล้วก็ตำขายดีเนาะช่วงนี้เนาะช่วงปีใหม่แน่เออขายดีอันนี้เจ้าของห้านาะโอ้ัลโหลสบายดีเด้อน่าแขกบ้า This is Tui Restaurant. Okay, we just opened a few months ago. Oh, this is my wife. I'm the owner. Originally, I was born in Thailand. Oh, I came to live in Laos. Oh, beautiful country, beautiful people. The most important of all is the food. La food is the best food in the world. Yeah, very good. Thank you. Thank you. เาเป็น h f เราเ chef o าจากย a อ e สเต i เลียเราเป็นคนพีเราเอาเรอะไรจีเาภาษาไทยเอาเาได้าอีสาน มกินนี่เพิ่นปรหมุนอาหารมาครับฮาลโหสบายดีนี่มาเพิ่นน้องๆเพิ่นมากินอาหารอยู่ที่นี่นี่อย่างไรอยู่นี่กินอย่างนี้ฮอนด็อกฮอนด็อกตำมะขุ่มแม่บอกแย้สเย้สเด้ออันนี้โอ้ตำขุ่มฮอนด็อกน้ำอันนี้บูฮาวายเหลาะวัดวัดบูฮาวายบูฮาวายเย s that's r i โอ้เจ้เจ้กูอันนี้กินแล้วมันเซบออ อ๋อนมเสอ๋อแลบ่ตวบักิด okay? บ uh, ่แมนตริงบิงเออดิงนําบเซกินแล้วมากินข้าวกน้องๆเพิ่นมากินมได้สนี่อทีมงานกันเลยด้มวกันเดียวเลยอ่าแม่นบ่อยู่บ้านนีบ่มานํากัน4คนยังเฮียนหมดนี่มดม3ม3นี้ม3 3อ1 น้องเออันนี้มอี่มอี่้ใหญ่อ้ยู่เนาะเอ๊ะบ่้อันนี้เพิ่น નો สปีกอินดิสนี่เตะอ๋อมีแต่วาลาวเออวาลาวเออบรรยากาศน้องๆเพิ่นมากินข้าวมากินอาหารว่างนะอันนี้ผู้นี้ซือหยังก่อนน่นชื่อพอมยเนาะอาลิดอาลิดอาลิดโอ้อันนี้อร่อย อริตอร่อยฮะม,มันต้องมันต้องคู่กันดิเอ้า,อา,อามาไมซื้อ,อยังต่อเอ้าต่อ,อเอาเอาคัเาามเลยซื้อ,อยังจ่ะดีดีดีเลยมองฮะมอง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 เออมองใส่ป่า <c oughs> หรือว่ามองได้ได้แค่มอง <c oughs> อ๋อเพียงอะได้แค่มอง กินเล็บแซบกินเล็บแซบกินเล็บแซบทานให้อร่อยนะทานให้อร่อยอร่อยเลยน้องๆที่เคยมาเที่ยวมาเพิ่งห้านนี่นะหกสิบพันสบายดีมาสองคนปะหกสิบพันเออแปดสิบแปดสิบมาสองคนปะสองคนคือกินลายเท่านะอาหารลายเอามาได้ใส่นี่มาได้ใส่นี่ไปเที่ยวมาบ่ có nhìn, bây giờ nhiều đi Han cái đi hát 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 nó hát hát này, hát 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 อันนี้น้องซ่องเป็นเพ่งสีอันนี้ซ่องเป็นคนบ้านบ้านดีตามเลด้อภาษาไทยคนบ้านบ้านคนบ้านนอกกันะถ้าบอกก็ติดตามยินได้ดิแต่เพียรไม่ยินเลยยินแล้วเตาไทยดีขอบติดตามติดตามมาส่งได้โอเคบายบายเซฟบอเซฟบอยุกปู้แน่เซฟไล